ในจตุกะมาติกาเหล่านั้น อาสวะสี่เป็นไฉน กามาสวะ ภวาสวะ ทิฏฐาสวะ อวิชชาสวะ บรรดาอาสวะสี่นั้น กามาสวะเป็นไฉน ความพอใจในกามละถึง ความหมกมุ่นในกามอันใด นี้เรียกว่า กามาสวะ ภวาสวะเป็นไฉน ความพอใจในภพละถึง ความหมกมุ่นในภพอันใด นี้เรียกว่า ภวาสวะ ทิฏฐาสวะเป็นไฉน ความเห็นว่าโลกเที่ยง ละถึง ความเห็นว่าสัตว์เบื้องหน้าแต่ตายแล้วจะเกิดอีกก็หาไม่ได้ จะไม่เกิดอีกก็หาไม่ได้ดังนี้ ทิฏฐิ ความเห็นไปข้างทิฏฐิ ละถึง การถือเอาโดยวิปลาส มีลักษณะเช่นว่านี้อันใด นี้เรียกว่า ทิฏฐาสวะ มิจฉาทิฏฐิแม้ทั้งหมดก็เรียกว่า ทิฏฐอาสวะ อวิชชาสวะเป็นไฉน ความไม่รู้ทุกข์ละถึง ลิ่มคืออวิชชา อกุศลมูลคือโมหะ นี้เรียกว่า อวิชชาสวะ เหล่านี้เรียกว่า อาสวะสี่